ไปแล้วครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับ องค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้เนี่ยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีนวัตกรรมงานก่อสร้าง Pedestrian Bridge หรือว่าสะพานลอยนั่นเองนะครับ ซึ่งใช้ระบบ Precast ในการติดตั้ง น่าสนใจยังไงครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่า มันเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครเคยทำมาก่อนนะ ผมเพิ่งเห็นตัวแรกเลยนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับ ผมรู้ว่าที่บริษัทก่อสร้างรถไฟทางคู่ตรงนี้เนี่ยนะเขาได้มีนวัตกรรมงานก่อสร้างด้วยระบบ Precast จำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็น segment column งาน segment งานอะไรก็ตามที่เป็น Precast ส่วนใหญ่จะใช้ Precast นะครับ รวมถึงงาน Pedestrian Bridge ในส่วนบางส่วนเนี่ยเขาก็ใช้ Precast เอ่อตรงส่วนของงาน stair ด้วยนะครับ ไปดูดีกว่านะครับมันเป็นยังไง นี่ครับผมจะพามาดูนะครับ นี่คือภาพรวมของเอ่อสะพานคนเดินข้ามนะครับ แล้วก็น่าจะใช้สำหรับมอเตอร์ไซค์ข้ามได้ด้วยนะ เขาก็มีการใช้ระบบ Precast เนี่ย แล้วก็หล่อเข้าไปล็อกกับหัวเสานะครับ นี่นะเขาจะมี support ตั้ง แล้วก็มีตัวล็อกต่างๆ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นเหล็กสีส้มนี่นะครับ ก็มาวางบนหัวเสาอย่างนี้นะ แล้วก็มีการล็อกตัว support เอาไว้ได้ได้ระดับนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะมีการเทคอนกรีตอมหัวเสานะครับ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยเขาก็ทำยังไม่เสร็จนะครับ แต่ฝั่งนู้นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีการวาง support วางเอ่อระดับต่างๆ แล้วก็เทคอนกรีตจอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำสะพานลอยคนข้ามนะครับ ที่ใช้แบบหล่อแล้วก็ยกมาติดตั้งนะครับ แล้วก็มีการหล่อจอยตรงนี้นะ ครับผมดูแล้วเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงหน่อย มันต้องมีการใช้ support นั่งร้านการปรับระดับนะครับ ซึ่งต้องเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ถึงจะสามารถทำได้ว่าเนื่องจากต้องมี structure มีเห็นไหมครับมีตัว spindle ตรงนั้นเรียก screw jack ตรงนั้นก็มีตัวระบบ Loctite ตรงนั้นนะฮะตรง support ต่างๆ เพื่อปรับระดับนั้นก็เทตรงจอยนี้เข้าไปนะครับ เป็นการทำจอยล็อกนั้นก็จะปลดได้ละ นี่นะฮะหมดเลยนะครับ ในส่วนของทางขึ้นทางลงที่เป็นคอนกรีตนะครับ ใช้ระบบ Precast Precast girder เนี่ยแบบนี้แต่ว่ามันเขาทำในส่วนของ Pedestrian Bridge นะครับ สะพานลอยคนข้ามนะครับ ตรงนู้นทั้งหมดเลยก็ทำตัวตรงนี้เนี่ยนะเขาใช้ I girder เหล็กนะครับ วางจำนวนห้าตัวนะครับ ตรงนู้นนะครับเสร็จแล้ว นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นส่วน ที่เป็นทางรถไฟ ใหม่เลยนะครับ ตรงนู้นจะเป็นส่วนรถไฟเก่านะครับ พิกัดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าวัดหนองปริงนะครับ หน้าวัดหนองปริงมีอะไรดีนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับพระพุทธรูป แล้วก็โบสถ์สแตนเลสนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว เขาก็จะรื้อแบบทั้งหมดออกนะครับ แล้วก็ไปทำฝั่งนู้นนะฮะ ไปแล้วครับ นี่ฮะ ตรงนี้เขาทำเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นรูปร่างนี้นะครับ ก็จะสวยงามไงเพราะ precast คอนกรีตเนี่ยเขาหล่อมา จากโรงหล่ออย่างดีเลยนะครับ อืม นะครับ หล่อมาอย่างดีเลย ตรงส่วนนี้ยังไม่เสร็จนะครับตรงส่วนตัวบรรจบเนี่ยน่าจะมีทางขึ้น อะไรต่างๆเลยทำให้ไม่จบนะเพราะว่ามันต้องมีส่วนของ ทางขึ้น สะพานเข้าไปอีกนะครับข้างบนด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่วัดหนองปริงนะครับว่ามีพระพุทธรูป สวยงามอย่างไรนะครับ นี่ครับโบสถ์สแตนเลส ทั้งหมดเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่หลังคาเสากำแพงครับยกเว้นพื้นเป็นคอนกรีตนะครับ โอ้พระประธานเป็นทรง จักรพรรดินะครับ สูงมากเลยนะครับ นี่ครับ บางส่วนยาวก็ใช้ห้าบางส่วนก็ใช้สามเนี่ยงงๆทำไมไม่เหมือนกัน <laughs> ตรงนี้มีสามนะครับตรงนู้นมีห้านะครับอีกตัวนึงก็มีห้าเออเข้าท่าเหมือนกันนะครับ ครับและนี่ก็คือตัวอย่างของสะพานลอยแบบ Precast นะครับ โอเคครับ